ภายหลังการสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เมื่อช่วงบ่าย 3 โมง 10 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ณ พระตำหนักบัลมอรัล มณฑลเอเบอร์ดีนเชียร์ ประเทศสกอตแลนด์ จึงนำมาสู่แผนที่เรียกว่าปฏิบัติการสะพานลอนดอน ปฏิบัติการสะพานลอนดอน คือหนึ่งในแผนเตรียมการที่กำหนดไว้ล่วงหน้าสำหรับการจัดพระราชพิธีพระบรมศพ และการไว้ทุกข์ถวายของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งจะมีการกำหนดนามแฝงไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวรั่วไหลไปก่อน เกิดขึ้นครั้งแรกในการพระบรมศพของคิงจอร์จที่ 6 เมื่อปี 1952 ในชื่อปฏิบัติการไฮปาร์คคอร์เนอร์ ซึ่งปฏิบัติการสะพานลอนดอนเริ่มมีการวางแผนมาตั้งแต่ปี 1960 และมีการปรับปรุงแผนเป็นประจำทุกปี เมื่อใดที่ข้อความ London Bridge is down ได้หลุดออกไป เป็นอันรู้กันว่าควีนเอลิซาเบธได้เสด็จสวรรคตแล้ว ซึ่งราชเลขาธิการในพระองค์จะเป็นผู้รับทราบข่าวการสวรรคตเป็นคนแรก ก่อนจะแจ้งให้ทราบแก่นายกรัฐมนตรี เลขาธิการคณะรัฐมนตรี และเจ้าหน้าที่ระดับสูง จากนั้นกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นผู้รายงานข่าวต่อผู้นำรัฐบาลของประเทศในกลุ่มเครือจักรภพต่อไป สำหรับปฏิบัติการหากควีนเอลิซาเบธเสด็จสวรรคตในต่างประเทศ จะมีการอัญเชิญพระบรมศพทางเครื่องบิน โดยกองบินที่ 32 ของกองทัพอากาศแห่งสหราชอาณาจักร กลับสู่กรุงลอนดอน หากเสด็จสวรรคตนอกกรุงลอนดอน ไม่ว่าจะเป็นที่พระราชวังวินเซอร์ หรือพระตำหนักซานดิงแฮม จะมีการอัญเชิญพระบรมศพโดยรถยนต์ เพื่อกลับมาประดิษฐานที่พระราชวังบักกิงแฮม หากแต่พระองค์ได้เสด็จสวรรคตที่พระตำหนักบัลมอรัล ซึ่งประเทศสกอตแลนด์จะมีธรรมเนียมพิธีการที่แตกต่างออกไป และจะเรียกอีกนามแฝงว่าปฏิบัติการยูนิคอร์น มีการอัญเชิญพระบรมศพไปยังพระราชวังฮอลิรูดเฮาส์ กรุงเอดินบะระ การประกอบพระราชพิธีทางศาสนาตามธรรมเนียมสกอต ณ มหาวิหารเซนต์ไจลส์ จากนั้นอัญเชิญพระบรมศพโดยเครื่องบินขนส่ง C-17 ของกองทัพอากาศ จากสนามบินเอดินบะระ กลับมาประดิษฐานยังท้องพระโรงใหญ่ พระราชวังบักกิงแฮม แทนการอัญเชิญพระบรมศพโดยรถไฟหลวง จากสถานีรถไฟเวเวอรีกลับสู่กรุงลอนดอน ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินมีความสุขมากๆ และฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เผื่อแอดมินจะได้ดังกับเขาบ้างขอบคุณครับ